ตอนนี้หน้าตาหัวเหอจะฟูนิดนึงครับ เพราะว่านี่คือเพิ่งเดินทางกลับมาจาก Apple Store นะครับที่ Central World เราไปจัดเอา MacBook Pro นะครับทั้ง 2 ตัว 2 ไซส์ครับ คือเลือกไม่ถูกว่าจะเอาตัวไหนมาดี ก็เลยจัดมาทั้งตัว 14 นิ้วนะครับ นี่ พร้อมกับตัว 16 นิ้วครับ เรียกว่าจัดตัวชิปนะครับมาทั้งตัว M1 Pro และก็ M1 Max ครับตัวท็อปสุดเลย ราคาของ MacBook Pro นะครับรอบนี้กลับมาดุเดือด หรือจะบอกว่ากลับมาแพงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผม โดยตัวของ MacBook Pro นะครับ 14 นิ้วเนี่ยก็เริ่มต้นที่ 73,900 บาทแล้วนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวกล่องมันก็จะมีซีลให้ลอกว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ แต่เราก็ไม่อยากที่จะ ไปโล่งลอกเขาก็เดี๋ยวใช้มีดนะครับปาดเอาส่วนด้านหลังออกแล้วกันนะครับ แล้วบอกไว้ก่อนนะครับผมไอ้ตัวราคา 73,900 บาทเนี่ยก็ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุด หรือว่าตัวที่ Apple โชว์ในงานเปิดตัวนะครับเรื่องของประสิทธิภาพตัวของ SoC หรือว่าตัวชิปเซตนะครับ เพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยได้ชิปเซตนะครับ Apple M1 Pro นะครับแต่ว่าเป็นรุ่นที่ลดเรื่องของคอนะครับทั้ง CPU GPU ลงนะครับเพราะงานเปิดตัวนะครับ Apple ก็โชว์ประสิทธิภาพนะครับตัวของ M1 Pro เนี่ยจะเป็น CPU 10 core นะครับแล้วก็ GPU 16 core นะครับแต่ตัวเริ่มต้นนะครับผมปรากฏว่า Apple นั้นใส่นะครับมาเป็น CPU แค่ 8 core นะครับแล้วก็ GPU 14 core เท่านั้นนะครับถ้าเกิดอยากได้ตัวท็อปแบบที่ Apple โชว์พลังของมันในงานเนี่ยต้องขยับขึ้นมานะครับเป็นราคา 89,900 บาท ถึงจะได้เป็น CPU 10 core แล้วก็ GPU 16 core ครับเหมือนในงานเปิดตัว นี่ครับเราแกะตัวของ MacBook Pro 14 นิ้วก่อนนะครับ น้ำหนักก็โอ้โหกิโลครึ่งนะครับตัวนี้โดยประมาณ คือถ้าเกิดว่าใครเล่น MacBook สมัยผม คือย้อนกลับไปสมัยผมเลยนะ น่าจะเป็น 10 ปีแล้วนะครับ ดีไซน์เนี่ยมันคือดีไซน์ MacBook Pro Original นะครับ สมัยที่ยังมี MagSafe อยู่ และจริงๆเนี่ยตัว MacBook ที่เป็นพลาสติกขาวๆ ที่แบบคนนิยมกันนะครับ ตัวนั้นก็เป็นดีไซน์นี้คือจะเป็นขอบโค้งนะครับที่บริเวณด้านล่างแล้วก็ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับคือตัว MacBook Pro 14 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อน เดี๋ยวมาแกะตัว 16 นิ้วต่อนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้นะครับเราจะจัดมาเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ แต่ว่าตัวของ MacBook Pro 16 นิ้วครับ เราจัดตัวท็อปสุดมาแสนกว่าบาท เพราะตัวนี้ครับเราเลือกกดเอาสเปคตัวท็อปสุดมาเลยนะครับ กับ CPU นะครับ 10 core แล้วก็ GPU 32 core นะครับ ซึ่งราคาของมันนะครับอยู่ที่ 124,900 บาทครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขนาดตัวเครื่องน้ำหนักแล้วก็ดีไซน์เนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่า จริงๆก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่เรามาดูเทียบเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาที่ช่อง droidsans ครับ เราจัดให้ นะครับตัวท็อปตัวอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ได้ดูกันครบแน่นอน นี่ครับ MacBook Pro โอ้โห แค่ดึงไอ้นี่ขึ้นมาก็กลัวมันจะขาดแล้วเพราะหนักมากครับ ตัวนี้ขึ้นไป 2 กิโลกว่านะครับ นี่นะครับ เปิดซีลออกมา ลากเอาตัวเครื่องชึบอันนี้นะครับต้องบอกว่าเราเลือกมาเป็นสี Space Gray ทั้งคู่นะครับ ก็จะเป็นสีที่ ออกเทาเข้มๆหน่อยนะครับ อีกสีนึงจะเป็นสี Silver นะครับ ก็จะเป็นสีเงินนะครับนี่ครับดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ลักษณะก็จะเป็นกับเหมือนกับ MacBook Pro ย้อนยุคนะครับนี่แต่ว่า body ก็จะเป็นโลหะทั้งหมดนะครับอลังการพรีเมียมมากๆครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของ MacBook Pro นะครับทั้งตัว 14 นิ้ว และก็ 16 นิ้วมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาไล่เช็คไปพร้อมกัน ผมคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันหรือเปล่ากับตัวหัวชาร์จนะครับ เริ่มกันที่ตัวของสายชาร์จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ MagSafe นะครับ ก็คือด้านที่ต่อกับตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ฝั่งที่เชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์นะครับจะเป็น USB Type C นะครับ แล้วก็ฝั่งที่เป็น MagSafe เนี่ยก็จะเป็นหัวแม่เหล็กครับ อันนี้ไม่ได้เหมือนกับ MagSafe ของใน iPhone นะ แต่ตัว MagSafe อันเนี้ย คนใช้ Mac รุ่นผมอีกแล้ว <laughs> จะรู้จักกันดีนะครับว่าเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเวลาล็อกกับตัวเครื่องมันก็จะล็อกแบบนี้ครับ นี่นะครับ ถึงเวลาแบบเดินสะดุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะตึ๊กหลุดออกไปได้นะครับ คือถ้าเกิดเทียบกับหัวชาร์จ Type C เนี่ย เวลาตึ๊กแบบนี้เป็นไงครับ ไปหมดหล่นไปทั้งโต๊ะนะครับ อันนี้คือเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนที่เป็นแฟน Mac เนี่ยชอบกันว่าทำไมไม่เอาหัว MagSafe กลับมาสักทีหนึ่งครับรอบนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ เรียกว่าถ้าเกิดมีคนมาเดินสะดุดสายเตะสายแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่า MacBook จะหล่นครับ นี่นะครับคือตัวของ MagSafe นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูหัวชาร์จ iPhone ไม่แถมแต่ MacBook Pro ยังแถมอยู่นะครับ เครื่องใหญ่ 16 นิ้ว ตัวอะแดปเตอร์ก็มาใหญ่ด้วยเหมือนกันครับ เดี๋ยวนะ แกะก่อน ตัวนี้นะครับที่แถมกับตัว 16 นิ้ว ตัวคูณสูงสุดนะครับ 28 โวลต์นะครับ คูณกับ 5 แอมป์ก็คือจ่ายไฟได้สูงสุด 140 วัตต์ครับ จัดเต็มไปเลยนะครับ หัวชาร์จแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เสียบ Type C เข้าไปนะครับ ตัวหัวนี้ก็ เหมือนเรา ลองถอดได้ดิ นี่นะครับ เป็นแบบถอดได้ แต่ว่าไม่ได้แถมหัวเปลี่ยนมานะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนก็จะมีหัวเปลี่ยนเป็นแบบหัวแบนหัวกลมด้วยนะครับ แต่นี้ก็จะมีเป็นหัวแบนอย่างเดียวเท่านั้น บ้านเราก็หัวแบนก็โอเคแหละ โอเค หมดแล้วนะครับ ในตัวกล่องของ MacBook Pro 16 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันว่าฝั่งของตัว 14 นิ้วเนี่ยให้มาเหมือนกันหรือเปล่าครับ อันนี้ตัวที่ชาร์จ MagSafe เหมือนกันคงไม่ต้องแกะแล้วนะครับ มาดูหม้อแปลงดีกว่า อ้าว เล็กกว่านี่นาว้าย ตัวนี้นะครับจะให้มาเป็นหม้อแปลงนะครับที่จ่ายไฟสูงสุด อยู่ที่ 20.3 โวลต์ คูณ 3.3 แอมป์คือถ้าเกิดคำนวณน้ำหนักรวมนะครับคุณต้องแบกโน้ตบุ๊ก กิโลครึ่งนะครับบวกกับอะแดปเตอร์ไซส์ประมาณนี้อีกนะครับเดี๋ยวเทียบหนักอะแดปเตอร์ก่อนนะอันนี้ก็ยังหนักกว่าอยู่นะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครต้องแบกพกไปพร้อมกันหมดเนี่ย ความหนักน้ำหนักโดยรวมของตัว MacBook Pro 16 นิ้วครับโอ้น่าจะขึ้น2กิโลกว่าทีเดียวนะครับ แต่ว่าตัวหัวชาร์จจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ไซส์ 65 วัตต์เนี่ยเรายังพอหาที่เป็น USB PD ที่เล็กลงมากว่านี้ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นพวก gallium nitride อะไรแบบนี้นะครับ นี่ของนะครับในกล่องเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องทั้ง2รุ่นดีกว่าครับว่าความเปลี่ยนแปลงจาก MacBook Pro รุ่นก่อนรวมถึงตัว M1 ที่วางขายก่อนนี้ด้วยนั้นเป็นยังไงเฮ้ยลืมเกือบลืมครับกำลังจะเก็บของแล้ว ผมลืมไปว่ารอบนี้นะครับมีของแถมพิเศษของ Apple นั่นคือสติ๊กเกอร์รูป Apple นะครับแต่ไม่ใช่สีขาวแล้วเพราะว่าถ้าคุณซื้อ MacBook Pro คุณจะได้สติ๊กเกอร์ Apple สีดำอ้าว อยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่เจอแล้ว นี่คือ Rare Item ครับ <laughs> เป็นครั้งแรกกับสติ๊กเกอร์ Apple สีดำครับแค่คุณแปะเท่านั้นก็รู้เลยว่าคุณเป็นเจ้าของ MacBook Pro รุ่นใหม่อ้าวแล้วตัวนี้ได้ ดำด้วยไหม ดำหรือเปล่า ซื้อตัวเล็กก็สติ๊กเกอร์ดำ ดำเหมือนกัน ในส่วนของตัวสเปคนะครับต้องบอกว่าทั้ง MacBook Pro 14 แล้วก็ 16 นะครับแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับนอกจากตัวของชิปเซตที่แตกต่างครับแล้วแต่เรา custom เอาแต่ว่าพวกเมนบอร์ดพวก heat sink พัดลมนะครับข้างในมาเหมือนกันหมดแล้วก็ชุดลำโพงด้วยเริ่มกันที่ตัวของ แป้นพิมพ์นะครับโอ้มาแล้ว1ตึ้งอันนี้อีก1ตึ้ง ตัวของแป้นคีย์บอร์ดนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วซึ่งเงาของ Touch Bar นะครับ จอก็ไม่ touch screen นะแต่มีติ่งเพิ่มมาให้นะครับซึ่งตัวแป้นคีย์บอร์ดครับอันนี้หลายๆคนก็เหมือนกับจะดีใจเหมือนกันนะครับว่าโอเครำคาญ Touch Bar มากๆไม่ได้ใช้งานเลยเอาแป้นพิมพ์ปกติกลับมาก็จะดีกว่าครับเห็นว่าโดยเฉพาะพวกเหล่าบรรดาสาย Developer นะครับต้องการพวก function key แบบนี้เรียกว่ามันกลับมากดแล้วได้ความรู้สึกของการพิมพ์มันสะดวกกว่าที่จะมาเป็น Touch Bar เลื่อนไปเลื่อนมาเจาะทะลุลงไปนะครับจากตัวคีย์บอร์ดนะพวกเมนบอร์ดภายในนะครับรอบนี้ทั้งตัว M1 Pro และ M1 Max เนี่ยมาพร้อมกับครับ heat pipe ที่พาดผ่านนะครับตัวซ็อกนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนครับอยู่2ตัวซ้ายขวาโดยทาง Apple นะครับก็ดีไซน์ให้มีช่องทางลมนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับคือจะมีเนี่ยเห็นไหมมันมีช่องอยู่นะครับอันนี้คือเอาไว้ดูดอากาศเข้าไปนะครับ1ทาง2ทางนะครับตรงนี้แล้วก็ ช่องที่3คือด้านหลังตรงนี้ครับ ดูจาก3ทางที่เข้าไปนะครับ แล้วก็ระบายเอาความร้อนภายในออกมาที่ 2 ช่องตรงนี้ครับ แล้วก็เสียงเมื่อตอนเปิดเครื่องตะกี้นี้นะครับ มันมาจากอะไรครับ มาจากลำโพงนะครับ โดยนะครับจะแบ่งเป็นวูฟเฟอร์นะครับ 4 ตัวครับบริเวณด้านล่างส่วนนี้นะครับ แล้วก็มี tweeter อีก 2 ตัวนะครับอยู่ด้านบน ซึ่งก็เห็นนะครับว่าตัวของ 16 นิ้วเนี่ยก็จะมีช่องในการดูดอากาศ แล้วก็ระบายความร้อนเหมือนกับตัว 14 เลยครับเนี่ยครับ ด้านหลังมี 3 ช่อง ด้านข้างมีอีก 2 ช่องนะครับ แล้วก็ที่บริเวณฝาหลังนะครับ ก็จะมีโลโก้ MacBook Pro นะครับที่สลักเอาไว้ตรงกลางนะครับ ส่วนทั้ง 4 ด้านครับก็จะมีเหมือนกับเป็นยางกันลื่นนะครับ เป็นขาตั้งเสริมด้วย อีกอย่างนึงคือช่วยเรื่องของไฟฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่าตัว body มันเป็นโลหะทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสายดินอาจจะเกิดปัญหาเรื่องไฟฟ้าสถิต มีการช็อตๆตึ๊ดๆได้เหมือนกัน ก็มีตัวยางกันลื่นมาช่วยเสริมนะครับ นอกจากเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็ได้ช่วยเรื่องของการระบายความร้อนด้วยครับ ไม่ให้ตัวเครื่องนั้นต้องวางแปะลงไปบนกับพื้นผิวของโต๊ะนั่นเอง ตัว 14 นิ้วก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแผ่นกันลื่นให้ด้วยที่เป็นขาตั้งแบบนี้ครับ 4 ด้าน 4 มุม ส่วนหน้าจอนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น mini LED นะครับ ให้ความสว่างมากขึ้น แล้วก็เห็นว่ามีการแก้ไขปัญหาเรื่องของการแสดงผลที่เป็นจอสีดำนะครับ ไม่ให้เกิดอาการฟุ้งเฟ้อของขอบนะครับ แต่ว่าตัวของหน้าจอที่เป็น notch เนี่ยเหมือนยังเจอปัญหาอยู่นะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับก็มีโหคนมาทวีตนะครับ แล้วก็กระหึ่มกันทั่วโซเชียลเลยนะครับ เรื่องของการที่ Apple เหมือนกับยังดีไซน์ตัวของ MacBook Pro แล้วการใช้งาน UI UX ไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือเนี่ยครับเราสามารถจะเลื่อนเอาตัวของ cursor นะครับไปซ่อนไว้หลัง notch หรือว่าตัวกล้องหน้าได้นะครับ เนี่ยเห็นปะตัว FaceTime เนี่ยซ่อนปุ๊บหายไปเลย cursor หายแล้ว นั่นก็หมายความว่าระบบของตัว Mac นะครับยังมองเห็นส่วนนี้เป็นชิ้นหนึ่งของหน้าจออยู่ไม่ได้มีการตัดออกไปนะครับทำให้เวลาเปิดแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมนะครับ ตัว menu bar ครับมันสามารถที่จะมาพาดผ่านหรือว่าโดนตัวของ notch เนี่ยบังได้ ซึ่งพอมีคนโพสต์เรื่องนี้กันเข้าไปเยอะๆนะครับ ทาง Apple เองก็เหมือนกับมีการบอกวิธีแก้ไขมา เฮ้ย เรามีวิธีแก้นะ ถ้าเกิดว่ากลัวว่า เอ้ย ตัวของ UI จะโดน notch บังอยู่นะครับ ไม่สามารถเลือกเมนูหรือเลือกฟังก์ชันที่ถูกต้องได้ โดยการปรับนะครับ ให้มันมีการสเกลหน้าจอเหมาะกับการใช้งานแอปพลิเคชัน ไม่มี notch อยู่ด้านบนนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอมีการสเกลหน้าจอปุ๊บ มันไม่ได้สเกลแค่ลดด้านบนลงไปครับ มันสเกลทั้งจอฟุบเข้าไปเลยทำให้ขอบจอนะครับที่ Apple เขาเคลมว่า โอ้โหตัว MacBook Pro ใหม่นะครับ ทั้ง 14 และ 16 เนี่ย ขอบบางมากๆ เห็นไหมขอบข้างเนี่ยบางเลยนะครับ พอแอปมันหดเข้าไปปุ๊บ ขอบจอมันก็กลับมาหนาเหมือนเดิมไง พื้นที่จอจาก 14 นิ้ว 16 นิ้ว ถูกหดลงไปนะครับ มันก็เลยไม่เต็มพื้นที่ ก็เลยเหมือนกับว่าเราเสียพื้นที่การแสดงผลด้านข้างไปด้วยนะครับ คงต้องรอให้ทาง Apple เนี่ยทำการแก้ไขเรื่องของการสเกลหน้าจอแอปใหม่ก่อนครับ เพื่อที่จะซ่อนแค่บริเวณ notch ด้านบนเท่านั้นได้ไหมนะครับ ไม่ต้องแบบว่าหดทางหน้าจอลงไปอยู่ตรงกลางแบบนั้น อันนี้ก็เป็นปัญหาเบื้องต้นที่คนเจอกันครับ กับการมาของ notch บน MacBook นะครับ แล้วก็หลายคนก็มีคำถามว่าทำไมให้ notch มาหนาขนาดนี้แล้ว ไม่เอา Face ID มาทำการสแกนเพื่อปลดล็อกไปด้วยเลยล่ะ อันนี้ไม่รู้กันว่าจะมากับรุ่นหน้าหรือเปล่านะครับ แต่ Apple เขาก็ออกมาบอกว่าที่ไม่ใส่ Face ID มานะครับ เพราะว่ายังไงซะพวกคุณก็ต้องทำการเปิดเครื่องที่คีย์บอร์ดอยู่แล้ว ก็กดปุ๊บแล้วก็สแกนนิ้วตรงนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องมี Face ID อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคือถ้าคุณมี Face ID คุณไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดเลย คุณแค่เปิดฝามาปั๊บ มันสแกนหน้าปุ๊บ เหมือน Windows Hello นะครับ ก็ปลดล็อกได้แล้วไง ก็สะดวกไม่แตกต่างกันกับการที่ต้องเอานิ้วเอื้อมไปแตะปุ่ม power นะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับ นอกจากความแรงของตัวชิปใหม่ของทาง Apple นะครับ ก็คือการที่เขาตัดสินใจนะครับนำเอาพอร์ตต่างๆ กลับมาให้เราสามารถ enjoy การใช้งาน MacBook ด้วยการเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ารอบนี้เนี่ย MacBook Pro นะครับ ทั้ง 14 และ 16 นะครับ หยิบเอาพอร์ตต่างๆ กลับมาแล้วนะครับ อย่างเช่นครับพอร์ต Thunderbolt นะครับ ที่เป็นลักษณะเดียวกับ Type C นี่แหละ มีมาให้ถึง 3 พอร์ตด้วยกันครับ ฝั่งนี้มี 2 พอร์ตครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นอีก 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็มีช่องหูฟัง 3.5 แล้วก็ตัวชาร์จ MagSafe นะครับ อันนี้ที่หลายคนว้าวมากสำหรับแฟน Mac รุ่นเก่านะครับ นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับผมนะครับ Thunderbolt อีกตัวหนึ่งที่บอกเอาไว้นะครับ แล้วก็นี่เลยสำหรับคนที่แบบว่าถ้าเป็นงานสาย Editing นะครับ งานสายวิดีโอ photo ยังไงก็ต้องมีครับตัวอ่าน SD card นะครับ แล้วก็เป็น full size ด้วยนะ ไม่ใช่เป็น micro SD นะครับ แล้วก็นี่ครับ แม้แต่พอร์ต full size HDMI นะครับ ก็ใส่มาให้ด้วย คือครบจริงๆครับรอบนี้กับ MacBook Pro ด้วยความที่นะครับเราเพิ่งจะมา unbox กันแกะกล่องสดๆตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพนะครับอย่างอื่นเนี่ยอาจจะต้องฝากเพื่อนๆนะครับลองคิดโจทย์กันมาดูแล้วกันนะครับว่าอยากให้เรา test อะไรบ้าง เพื่อดูพลังของเจ้า Apple M1 Pro กับ Apple M1 Max นะครับอยากจะ test อะไร อยากดูผลการทดสอบแบบไหน สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมเบื้องต้นเนี่ยผมก็จะมีเตรียมเอาไว้แล้วบางส่วนอย่างเช่นเรื่องของการ render พวกไฟล์วิดีโอนะครับแต่เราคงไม่ไปแค่สาย Production อย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าเราจะมีทาง Developer นะครับมาทดสอบนะครับเปิดโปรเจกต์แล้วก็ลอง compile ดูว่าใช้เวลาเทียบกับตัว Core i9 รุ่นเดิมเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับรวมถึงงานในฝั่งพวกกราฟิกนะครับอย่างเช่น Photoshop แล้วก็ AI ด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากให้ทดสอบอะไรอีกนะครับก็อย่าลืมครับคอมเมนต์มาพูดคุยมาสอบถามมาแจ้งเอาไว้ได้เลยยังไงวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอเวลาไป set up MacBook Pro ทั้ง 2 เครื่องก่อนครับผมเพื่อเตรียมทดสอบต่อ เพื่อจะได้รู้กันนะครับว่า MacBook Pro เจนใหม่ที่ราคามันขึ้นมากระโดดเป็นแบบ 7-8 หมื่นบาทเนี่ยมันเหมาะกับผู้ใช้งานทั่วไปหรือเปล่า หรือตอนนี้ราคามันสูงเกินไปแล้วก็ไปจับตลาดนักพัฒนานะครับหรือว่าพวก Content Creator แทนแล้วนะครับยังไงวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง droidsans ด้วยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าการทดสอบประสิทธิภาพของทั้ง2ตัวนี้ครับสวัสดีครับ